สวัสดีครับ ได้เวลาเนาะเที่ยงแล้ว มาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกัน ว้าว อันนี้เมนูคั่วไข่ใส่หอมแดงนะครับ ใส่ปลาร้าด้วยนะครับนัวๆครับแซ่บๆนัวๆเลยนะครับ ใส่พริกนะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับทุกคน ผักกินกับผักนะครับ มีแตงกวานะครับ แตงล้าน ผักกระถินริมรั้วนะครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคนมาเติมพลังกันก่อนนะครับ ได้เวลาแล้วก็ต้องทานข้าวนะครับ ทานข้าวทานน้ำเนาะจะได้ไม่เป็นโรคกระเพาะนะครับ ทานข้าวให้ตรงเวลานะครับ ต้องดูแลร่างกายด้วยนะครับ ใช้พลังงานใช้แรงงานเขาแล้ว เราก็ต้องดูแลเขานะครับ เขาหิวเราก็ต้องหาอะไรให้เขากินนะครับมาครับมาครับมาทานด้วยกันครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ